สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะฮะ ตอนนี้ครับเราก็อยู่ในเกม Last Pirate นั่นเองดูนี่นะฮะ เดี๋ยวพี่ก็จะทำการ run สคริปต์ขึ้นมา วางสคริปต์ไป วางเข้าไป XQ ดูนะฮะ นี่นะครับผมมันคือสคริปต์มาใหม่นั่นเอง นี่เลย หลักๆนะครับผมก็จะมี Farming นะฮะ Farming นะครับ นี่ Farming แล้วก็ Stage นะฮะ อัพเป็น melee แล้วก็ shop นะฮะ teleport นะฮะ warp นะครับผม แล้วก็ mimic นะฮะอันนี้ DPI นะครับผมมันอาจจะล้นจอนิดหนึ่งนะ ก็แนะนำให้ปรับเพิ่ม DPI สักหน่อยนะ อันนี้พี่แบบขี้เกียจปรับนะ ก็เอาประมาณนี้แหละ ย่อได้นะฮะ กดสัญลักษณ์ลบนะฮะผมเพื่อทำการย่อนั่นเองง่ายมากเลยโอเค เดี๋ยวตอนนี้นะฮะเดี๋ยวขอเช็ค FC หน่อยดิ มี FC หรือเปล่า ไม่มีอ่ะ มีแต่เราคนเดียวเหรอ โอเค งั้นเราขอโซโล่เดี่ยวกันเลยนะฮะ ตอนนี้เราเวลเท่าไหร่นะ ตอนนี้เราเวลเท่าไหร่ล่ะ อุ้ยมันบังอ่ะ โอ้โห UI มันบังฮะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปเปิด auto farm กันเลยนะฮะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ อาวุธเราก็เลือกเป็น combat ไปสิครับ refresh mob สักหน่อย แล้วก็นี่คืออะไร ไม่รู้ auto skill ติ๊กไปนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผม โอ้แม่เจ้า มันช่างฟาร์มไวอะไรอย่างนี้ ฟาร์มไวมากนะครับไวเกินแล้วเนี่ย ดูดิ นี่ชกทีเดียวนะฮะ น็อกเลยครับผม สังเกตดูนะครับผมว่าไอ้โปรบางค่ายนะฮะ เราจะโดนมอนตีตายบ่อยมากนะฮะ แต่ว่าตัวนี้มันไม่ใช่นะครับ นี่เห็นไหม เรายังฟาร์มนะ แล้วพี่เกณฑ์นี่ก็นอนฟาร์มซะด้วยนะฮะ ดูท่าทางแกแล้วมันเฟี้ยวจริงๆ เห็นไหม นี่ไง นอนฟาร์มนะฮะ นอนฟาร์ม ยืนฟาร์ม นอนฟาร์มนี่สลับไปเรื่อยๆนะฮะ แปลกนะ บางค่ายมันก็เขาเรียกว่าบางค่ายมันดำดินไปฟาร์มใช่ไหม แต่นี่ไม่ใช่นะ แต่นี่มันคือการนอนฟาร์ม เฟี้ยวดีแฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ค่อนข้างคิดว่าเร็วอยู่นะ ก็เร็วกว่าตัวเดิมฟรีครับ ก็เร็วกว่าตัวนั้นนะ ก็ประมาณนี้นะ โอ้โห เดี๋ยวลองดูสักพักกันนะฮะว่าจะเป็นยังไง อัพ stage นี้เราเปิดอัพอัตโนมัติเนี่ยฮะตอนนี้เวลอะไรแล้ว ตอนนี้เราเวลอะไรละ ยังไม่ได้ดูเลยนะครับ เพราะว่า UN บังอ่ะ น่าเสียดายมากเลย มันน่าจะเคลื่อนได้นะ แต่เราคิดว่า UI ตัวนี้น่าจะเป็นของคอมพิวเตอร์แหละนะฮะ ใช่ เป็นของคอมพิวเตอร์นะ ถ้าเป็นของโทรศัพท์มันน่าจะย่อได้ใช่ไหม โอเค ประมาณนี้ shop นะฮะ นี่ เฮ้ย เราไปซื้ออะไรดี เดี๋ยว คาตานะ ซื้อดาบได้ไหมอ่ะเฮ้ย จิ๊บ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 โอเค ขอปิด auto farm ก่อนนะ เราลองไปซื้อดาบคาตานะดูนะฮะ จะเป็นยังไง ซื้อได้ไหมอ่ะ โอเค ซื้อ โอ้โห มันบางอ่ะ ลบไป 10,000เหรอ ตอนนี้เรามี 20,000 สบาย อ้าว เฮ้ย อย่าบอกนะว่า 200,000 ฮะ เท่าไหร่นะ ตังเรามี 20,000 ใช่ไหม โอ้โห คาตานะมัน 100,000 นี่หว่า อุ้ยตาฝาด โอเค ขอโทษที เอาง่ายๆคือตังค์ไม่พอนะครับ ตอนนี้ โอ้ น่าเสียดายมากเลยอ่ะ เราจะโชว์การซื้อดาบคาตานะ โอเค ซื้อไม่ได้แล้วก็ฟาร์มต่อไปสิครับ ฟาร์มจนกว่าเงินจะถึงเรา เฮ้ย โอเค อ่ะฮะ อ่ะฮะอย่าบอกนะว่า bug ยังไม่ bug นะฮะแล้วตอนนี้เราก็อ้าวเฮ้ยทำไมตกน้ำตายอ่ะอ๋อนึกว่าตกน้ำไม่ใช่ตกน้ำนะฮะ โอ้โหมันคือฟาร์มไวมาก ฟาร์มไวเกินละนะครับประมาณนี้เลยนะ ไม่เสียใจนะครับผมใครที่ลองสคริปต์ตัวนี้นะฮะรับรองฟินมากเลยนะฮะ เรายังไม่ตายเลยนะครับตอนนี้สังเกตดูนะว่าพี่ยังไม่ตายเลย แล้วมันจะมี FC เรามาหรือเปล่าไอตัวเขียวใช่ไหม ไม่ใช่อ่ะใครไหมเฮ้ย FC เรา G G Player ใครไม่รู้โอเคตีนไป ตีนไปโอ้โห นี่นะโอ้ประมาณนี้ teleport อ่ะก็ลองเล่นกันดูนะครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะก็ประมาณเท่านี้นะเดี๋ยวพี่ก็ขอลาไปก่อนนะบ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ